สบายดีพี่น้องแม่มอนไปซื้อข้าวต้มมากินเด้อจ้า กินข้าวต้มฮ้อนๆมามามาสดฮ้อนๆน้ำกัน มาสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงหมดทุกคนเด้อทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อ มาสดกระเปียกฮ้อนๆน้ำแม่มอน กระเปียกหมูหรือกระเปียกไก่แต่เขาใส่ให้ข่อยนี่ลืมบอก กระเปียกหมูกระเปียกเครื่องในหมู สื่อทางแวงเซโน เสร็จจากกระเปียกสดร้อนๆพี่น้องอากาศร้อนนะ กินยังก็บ่แซ่บอริบจิตจับ กินยาอะไรก็ขมปาก ขมแต่ยา มากินน้ำแม่หมอนด้วยจ้า สบายดีนี่
นะไปตรงนี้เลย
ถ้าเบิ่นเพิ่นก็ออกมาเล่นน้ำ
โอ้ย เสียหยาบวชคือปูเพื่อนกัน
ปลูกยังแน่เลยอยู่เพื่อนนะ
กูก็เล่นก็พลิกแล้วเอาเทแปนอะไรแล้ว กูเล่นกู หาคนก็
มืออื่นยังซื้อได้พักมาให้บ้าน
เออคือเรื่องพักนะ
อืม
เขาบัวเรียกบัวเลยนะ
แล้วอย่างเอาคุดนานโลด
เขาบัวหัวเลยเด้อ มันบริยากพุทธนะ
แล้วจะหาเบิ่งพ่อครัวครัว
เออหัวน่ะ คือย้ายอยู่หัวมา บอกพริกต้นพริกกูซื้อยา หรือ
ผักหอม
ลายต้นแล้วค่อยค่อยกล้าค่อยกล้าแน่แหละ
ผักหอมรวม ไปได้นานหนึ่ง
อืม
หอมปลอมนานหนึ่ง
เออ ในประกาศประกาศดอก
ผักบัวผักหอมเปรย์
นะครับ ในประกาศป้องหนึ่ง ประกาศป้อมป้อม แล้วก็พอแล้ว โอ้ โหโหโห โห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 ลงมาไม่ไม่ขับได้นะลงมา ลงมาลงมาลงหน่อยได้ฮึม มา
คนละย่านอันคำนั้นเนี่ยย่านแมงไม้เขาตาเพิ่นน่ะ
แล้ว เฮ้ย พูดเลยดิเลย
แมงไม้หลายหลายมานำทาง
มาเลย
อืม
เลยดิเลยดิเลยดิ
เลย
ก็ไปทางแบงเมื่อกี้นี่ไปซื้อข้าวเปียกนะแมงไม้หลายแท้หลายว่ะ
เยอะไม่ไม่แล้วครับ
เอาตัวแกงมาเลยเขา เอาอันมาเสมาเสิร์ฟ
มาไม่นุก
เอาอีแม่ตามกล่องบอก
อีน้อยเด็กๆมันอยู่ไหน
อืม
สบายดี สิไปที่แล้วปะ
ซื้อข้าวเปียกเขามาสด
มันอยู่ไหน
ข้าวเปียกข้างในหมู
ไอ้น่าสวยเขาอ่ะ
ทอดไข่กินเลยลูก
เด้เห็นเด้เนี่ย
แล้วจังแตง
มาสดข้าวเปียกนุก
เงินทอนเอาใหายเลยเด้อ
อืม
สบายดีพี่น้องเขาก็มาจากตลาด
แกงหน่อไม้บ่
ซื้อข้าวแกง
อืม อืม
แกงไม่ไอเต้ไปหาอยู่
แม่สามมัดซิบแล้วแม่
ยัง
ประกาศซ้อม
แน่
มันถึกแล้ว
บอกแม่ เดี๋ยวมันถือบ่ได้นี่
ประกาศซ้อมนะสามมัดสิบ
ค่อยซื้อสามมัดเช้าหาวานจ้ะ
เออแสดงว่าถืออันเนี้ย กู จะได้ว่ากูการที่ปลูกว่าถือ
แสดงว่านี่ถือกว่ามื้อนั้น
เออเออละแม่ที่มัน
สามมัดสิบเนาะเอานางสามมัดเก้า
ดึงนะครับ
อันนั้นแล้วข่อยซื้ออันสามมัดสิบประกาศซ้อมผลซื้อสามมัดเช้าหา
โอ้ขายห่างขายมีโอ้
น่ะ พักก่อนชอบมันชื่อเรื่องประกาศชอบหรอแม่ มันจะเมื่อเอาบ้านเขาเก็บมาให้
ซื้อ จะซื้อประกาศซ้อมมาแล้วดีกว่า
น่าเป็นพวกพักนะพวกพักโกหยานะ ผมจะมักชื่อนะ
ประกาศซ้อมเขาตัดแล้วมันกระโปรงใหม่ได้กินอีก
เออ
มันคือประกาศหินนะ
มักหลอกมักเล่นผมจะมักกูชื่อ ปลูกก็ได้นะปลูกไปเล่นเนี่ย แต่ที่คุมเรียบร้อย ก็ ต้องไปหับเนาะไปหับเอื้อยบ่นี่จ้ะไปหับเขายุงเฮียนอีกบ่ บ่ไปหับเขาอีกยุงเฮียนบ่ บ่ไปหับเขาอีก
เลิกห้าโมงครึ่งวะมันนี่ฮะ แต่เมื่อวานผัดสี่โมงครึ่ง บ่
โอ้เธอเฮาเลยไปตลาดแม่เอออันนี้อ้อนอันนี้นี่เท้าพ่อนตัวนี้ แต่หมูมัน เป็นเป็ด
กุ๊กไม้เนี่ยปลูกไม้ชู้ข้าวโพดดอกแห้วแล้ว มาบวชให้แล้ว
ไม่ทันหรือเปล่า
บวชแล้ว
ไปตอนไหนมา
ข่อยโฮดมือเศร้านี่ข่อยโฮดมือเศร้านี่
ก็เราปลูกไม้มันแห้ว โอ้ทีหนึ่ง
มันจะมามันหนึ่งมาเจ้าในเบอร์เลย
เมื่อแล้วก็เป็นหนึ่งใหม่เลยนั่งอยู่
เดี๋ยว ไปหักเขาอยู่เฮียนอีกไปหักเขาอีกอยู่เฮียนบ่ไปหอดไทยอีกยังไม่บอกเขาตาบ่ อัดตาเนี่ยบ่ได้เด้
เจ้ากินคือบ่อยากเนี่ย
อัดออกเลย อัดออกเลย
อ้าวคอยกินได้นี่ว่าเพื่อสิกินหม่อมใส่หม่อมใส่เขากันใจน้ำบ่ทันแล้วแบบกินคือจุ่มเจ้ากินนะ
คิดว่าบัก
บ่ทันได้อื่นเอาเข้าเลย
คิดว่าไทยน้อยมาบ่วะนะอุ้ย
บ่ได้อื่นเอาเข้าเลย
หนา ไอ้น้อยแท้ ฟังเสียงกับอะไรนี่แม่นแท้
บอกนะเอาอย่าง
ตั้งเพชรให้เนี่ย เอาเพชรดูเอาเพชรดูเอาเพชรแม่นะ
ใส่น้อย
เปลี่ยนเพชรใหม่ มันจะโทรมันสบาย โทรตัวนะครับ เติมกับบริสุทธิ์โทรตัดไปละเงินอะไรนะ จากมันหักไปจาก
เดี๋ยวสมัครงานก็ให้ตาอ้นมาหลบเอาเลย ยกเลิกบ่สมัครค่ะ
นี่จะขอห่วมเขา
เพชรเขาอันนี้
อยู่ เออเพชรอ่ะเปลี่ยนเอาเพชรยังไงครับ
เพชรกองกอยเอาออกเพชรกองกอยตั้งเพชรใหม่ให้
เออ เราขึ้นมาแล้ว
อืม เปลี่ยนชื่อเพชร
เออเบิ้ลเบิ้ลคือเก่านะเบิ้ลเนี่ยเก่ามันขึ้นบอลเจ็ดเก่า
อันเก่าแล้วขันเจ้าหูรหัส
นี่รหัสอยู่บ่
บ่หูรหัสจะต้องใส่รหัสใหม่แล้วจะบ่เจอรหัส
ค่อยเลยเป็นคนตั้งให้เพิ่นน่ะ
เออเขาไม่ได้ตัง
ดังก็บ่เจอเลยเถิงเด้อ
อืมเฮิงล่ะ
มีรหัสตัวเลขนี้
บ่ได้จดไว้จดไว้เด้อบัดนี้
รหัสนะ เออก็
ตั้งรหัสแล้วจดไว้บัดนี้
ก็คือมาตั้งแบบเขียนเอาชื่อแล้วนะ
เพราะฉะนั้นแล้วเพชรเก่าเขาจำบ่ได้นำมันจำรหัสบ่ได้น่ะ
ได้ไหม มือในผักกาดแล้วก็ในผักโขมป้อม แล้วก็ผักหอมบัว
ฮ้อนเด้
มักเล่นกับต้นพริกบ่ต้องชื่อเฮาปลูกไปเลย
เหือพี่น้องฮ้อนฮ้อน ไม่ได้ช่วยยัง
เบิดหน้าค่ะก็เด้อ
เออมันหายแล้ว
จดไว้รหัสอ่ะ
เออมันจะโทรหาแล้วยาก
เจ้าเกิดวันที่เท่าไหร่
เดี๋ยวเอาวันเดือนไปเกิดไงนะ
วันที่ไปเกิดวะ เดี๋ยวได้วะวันที่ไปเกิด
อ่า
แล้วสิจือ วันที่พี่เกิดกะ
มันมีสามตัวบ่ มันเกิดห้าแปดสาม
อืม
วันที่
บอกวันที่อีกได้
วันที่มันอยู่ซัมมโนเด้เอามา
บอสใช้รถวันที่ยังไง วันที่ประสบการณ์ทั้งวันที่นะ
เดือนหยัง
เดี๋ยวหา
เดือนห้า
วันวันพุธ
อืม
ห้าพฤษภาเนาะ
โอ้
เออเอาใช้รถ
เดือนห้าพอดีสงกรานต์เลยเกิด
ไปหับเขาอีกเหรอ
ทะเบิ้ลนะ
ไปหับเขาอยู่โรงเรียนอีกอ๋อ ผิดโอ้
สงกรานต์ สงกรานต์ก็สิบสี่แล้ว
อืม อ่ะ
สิบหกแล้วจ้ะ
อ่ะ ถึงไปได้สบายโรงเรียนของเขาบ่ บ่ น่ะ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 อย่าทุกอย่าทุกอย่าทุกพื้นแหละก็
กันสงกรานต์ก็เดือนเมษาเลยแม่ มันเราพอดีสงกรานต์เลย
คอยสตุกคอยใส่นะคะไม่ใช่เดือนหาลาวแต่มันเป็นเดือนสี่
เออแสดงว่าเพิ่นเกิดเดือนสี่จ้ะเนาะ
สากล
คิดว่าใส่น้อยแต่แท้ล่ะ
อืม
เบิ่งว่าแต่กามันมามันคือบทโทรหามาหับมันว่าล่ะ คืออะไร
เก้าสิบเก้าสิบสามเนาะ
แปดสามเก้าสามเนี่ยได
แต่สามนะ
เออ
โอ้ยยออยู่ไอ้ ก็เป็นสาม
เกิดแปดสาม
ผู้ที่เกิดในรังในวน
<laughs> เป็นน้องโยนสิ
เออ
โยนเกิดเก้าสิบ
เออ เออครับ
สี่สิบปีพอดี
อืม
สี่สิบปีนี่เหรอ
สี่สิบ
หมายเลขโทรศัพท์
ป้าที่กินน้ำจะหันใจใหญ่เมื่อแห้ง
มาเรียกโทรศัพท์ไม่อยู่
ให้จัดให้กินอีก หิวน้ำอะไรป้าเจ้า เบิ่งเลยเบิ่ง
เอากินขนมมันน่ะเด้
อืม
หิวน้ำแห้ง
โอ้กินน้ำมันบริยุกกินเองได้
ทอดไข่ให้น้องนะลูก
บ่ให้ยกให้กิน
อืมมันจับมาแล้วมันยืนมันยืนให้หมู
หมายเลขโทรศัพท์
บุจื้อ
อยู่ในเครื่องนี่ค่ะ
อ่า บ่ถือคนบ่ก่อนนึ
ตัว อันตัวจะโทรหาข่อยทันหรอปะ
เบอร์ไหน เครื่องน้อยนั่นโทรหา
เครื่องน้อยโทรหากับอันเบอร์ข่อยอันน่ะ
อืม
บ่แม่นข่อย
อันนี้มันสิโทรออกได้เนาะมีแต่โทรเข้าได้ที่เบอร์นี่
จะเอาเบอร์ไผโทรหาข่อยซะนี่
ก็กดเบอร์เงินนะเบอร์โทรศัพท์มันก็ขึ้นโลดฮะ จะคู่เบอร์กับสิง่ายอยู่
ใช้ใช้สิเอาเบอร์โทรหา
มันแม่นอยู่ในแม่เฮาเข้าระบบแล้วมันจะกดออกเข้าใจบ่
มีนะเบอร์เบอร์ตัวนี้บ่เคยโทรออก
เบิ้ลเบิ่งให้แม่ด้วย
เออก็สิฮอดล่ะ ฮอดแล้ว
ห่อนแห้งพี่น้องแม่มอนไปก่อนเด้ออะโอเคบาย